ตัวเนี้ย ซี แอล วี สูงสุด มันทำอะไรรู้ไหมครับ ท่านจะ estimate ประมาณการ หนึ่ง man day สอง project สาม รายได้ สี่ ตรงมากเลยนะ performance ตัวท่านน่ะในองค์กรเนี่ย <laughs> ตัวท่านเลย กำหนดชีวิตได้เลยอะถ้าท่านถ้าท่านรู้ ซี แอล วี ของเจ้าเนี่ยแปลว่าถ้าได้เจ้านี้เจ้าเดียว จะมี man day แน่ๆเลย สิบ วันนะ มีรายได้สมมติเข้าองค์กรล้านหนึ่งอย่างเงี้ย แต่เป็นยังไงฮะ ออกมาสุดขั้วถ้าไปจับปลาซิวปลาสร้อยอย่างเงี้ยฮะ องค์กรไม่รู้จักนะ ติดต่อปั๊บนะสาม man day เลิกนะ แล้วก็คราวหน้าก็ไม่รู้ เดี๋ยวลองทำให้ท่านต้องเสียเวลาในการนำเสนอเยอะ ที่ฝึกมาทั้งวันเนี่ยท่านต้องใช้อย่างเครียดนะ ดี ไอ ซี อย่างหนัก แต่ได้ไปไงฮะห้าแสนสองหมื่นอย่างเงี้ยได้ได้หลายล้านมากอย่างเงี้ยนะครับ ใช้เวลามากแต่ได้เงินน้อย ใช้เวลาน้อยได้เงินมาก ซี แอล วี ก็คือคุณค่าของลูกค้าที่ซื้อมากซื้อประจำ อันนี้ก็รองลงมาครับ ซี แอล วี ซื้อน้อยได้กำไรน้อย แต่เป็นลูกค้าประจำ สังเกตคำให้ดีประจำทำไมประจำถึงคำการสำคัญกว่ารู้ไหมครับ ประจำเนี่ยท่านสามารถที่จะใช้ functional ที่เพิ่มขึ้น หรือ creative value ที่เพิ่มขึ้น หรือมี emotional value บางอย่าง up sell เพราะเขาซื้อน้อยก็ up up ตัวโปรเจกต์ขยายโปรเจกต์ท่านในงานของท่านนะ แปลตรงๆนะ หรือหรืออันไหนที่เป็น trial เมื่อกี้ที่บอกว่าทำนะ business strategy ให้เขาฟรีๆแล้วต่อไปคุณก็เสนอสิครับว่าเป็นโปรเจกต์จริงๆเนี่ย ถ้าเป็นโปรเจกต์แท้ๆเนี่ยเต็มๆรูปแบบมันนะ ราคายังไงนะช่วง timing ยังไง จะได้ลูกค้ารายนี้ก็ไปด้วย นี่คือ ซี แอล วี รอง ซี แอล วี สาม พวกนี้ใช้คู่แข่งอยู่ ฟันธง พวกนี้มีเงินมีงบ ซื้อนานๆครั้ง ใช้กับ TRIS นานๆครั้งแน่นอนใช้คู่แข่งอยู่ Advantage Comparative เยอะๆ พวกนี้ ซี แอล วี ระดับกลาง สุดท้ายพวกนี้นะครับ ขอโทษตรงๆนะ ถ้าท่านงานเยอะแล้ว อย่าไปยุ่งเสียเวลา
อย่าไปยุ่งกับสี่หรือสามค่ะ
สี่
อย่าไปยุ่งกับ
ไม่ใช่ไม่ให้ยุ่ง เอาใหม่ เดี๋ยวอย่าอย่าจำคำพูดผิด
งานเยอะ
เมื่อ
งานเยอะค่ะ
ช้าๆนะ priority ให้ความสำคัญ หนึ่ง สอง สาม ถ้าถ้าสามนี่ท่านแน่นแล้วนะ โฟกัส หนึ่ง สอง สาม ก่อน เพราะถ้าท่านไม่ยุ่งอันนี้ ท่านจะใช้เวลา เอางี้อะเวลาเท่าๆกันเนี่ย ท่านได้เงินได้งานได้เกียรติได้ชื่อเสียงได้ผลงานได้ performance เนี่ยน้อยกว่าพวกนี้แน่นอน โดยเฉพาะมอสอันนี้ แต่ทำอันนี้เดียวไม่ได้ เพราะว่าในความเป็นจริงในโลกความเป็นจริงเหมือนผม ลูกค้าอย่างเงี้ยจะมีน้อยรายมาก และมีโอกาสเปลี่ยนไปใช้คู่แข่งได้เหมือนกัน ถ้าท่านปล่อยไม่เยี่ยม ไม่ใช้ CRM ไม่โทรไปเยี่ยม ไม่เข้าไปพบ ไม่เสนอ emotional value creative value creative บางครั้งก็ต้องฟรีให้ trial ก่อน ในของจริง ไม่ใช่ creative ปั๊บขายเลย ใครจะกล้าครับ